คุณเกมคะเดี๋ยวเชิญด้านหลังได้เลยค่ะ นี่เป็นห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ขออนุญาตให้คุณเกมเชิญลองนั่งดูได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับรถตอนหลังของเราตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ผู้โดยสารที่ร่วมเดินทางไปกับเราเนี่ยรู้สึกนั่งสบาย เพราะเรารถของเราเนี่ยออกแบบมาให้บริเวณของขาผู้โดยสารเนี่ยค่ะมีพื้นที่ในการนั่งไม่รู้สึกอึดอัดเมื่อยล้านะคะ และบริเวณศีรษะก็ยังเหลือพื้นที่ให้คุณลูกค้ารู้สึกปลอดโปร่งสบายด้วยอีกค่ะสำหรับในกรณีที่คุณเกมมีเด็กเล็กหรือบุตรหลานร่วมเดินทางไปด้วยนะคะ รุ่นนี้ค่ะยังให้ความปลอดภัยนะคะ กับจุดยึดเบาะ ไอโซฟิก ของเรานะคะ สามารถใส่คาร์ซีทบริเวณด้านนี้ได้เลยค่ะคุณเกม แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวช่องแอร์ด้านหลังนะคะ ข้อดีของรถที่มีช่องแอร์ด้านหลังเนี่ยจะทำให้รถเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่ เย็นนานแล้วก็เย็นเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีตัวสายเสียบ ยู เอส บี นะคะ เพราะว่าตอนนี้ รถคนส่วนมากก็จะใช้โทรศัพท์ในระหว่างการเดินทางกันมากขึ้นนะคะ ก็ยังมีความสะดวกสบายสำหรับชาร์จแบตด้านล่างได้ด้วยค่ะคุณเกม แล้วก็เบาะตัวนี้นะคะ สามารถปรับพับได้ หกสิบสี่สิบ เลยค่ะ เวลาที่คุณเกมมีสัมภาระเยอะๆเนี่ยก็สามารถพับเบาะแล้วก็เก็บของด้านหลังได้ค่ะ